การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อแม่ฉันโอ๋แต่แมว วันหยุดยาวแบบนี้ก็อย่าลืมแวะไปช่องแยก Lovely Sakura Grow Up ของเราด้วยนะคะ อายุไม่ถึง 13 ปีก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส ใครที่เล่น Facebook อันนี้คือแฟนเพจของพี่นะคะ ไป support ได้ด้วยการกดติดตาม ส่วนแนวทั่วไปในวันนี้เนี่ยเป็นแนวน่ารักน่ารักจากน้องโทนี่ค่ะ แม่ของฉันน่ะชื่อปลาวาฬเป็นคนที่กลัวแมลงสาบมากๆ เรื่องนี้มันเริ่มต้นมาจาก และนี่ก็คือวัฏจักรความกลัวค่ะ แมลงสาบรีบบินหนี เพราะว่ากลัวหนูในบ้านที่ตัวใหญ่กว่า แต่แล้วหนูก็กลายเป็นปัญหาในวันหนึ่งที่เจ้าเหมียวข้างบ้านมาเล่นที่บ้านฉัน มันจึงกลายเป็นฮีโร่ น้อยน้อยเดี๋ยวเถอะ ต่อหน้าต่อตาเจ้าโบ้ตัวนี้มาเห่าลูกฉันได้ยังไง อ้าวคุณกลับมาพอดี ไล่เจ้าโบ้ตัวนี้ไปสิ ชาโคลลูกฉันตกใจหมดแล้ว
อ่ะ ไปซะ บริเวณเนี้ยเป็นเขตบ้านฉันนะไม่ใช่บ้านแก
แล้วเนี่ยก็คือวัฏจักรความกลัวอีกอย่างหนึ่งค่ะ เจ้าโบหรือน้องหมา กลัวคน เอาล่ะชาโค ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ ถึงจะเป็นแมวข้างบ้าน แต่แม่ก็รัก อ้าวนี่ แล้วคุณน่ะ คืนนี้จะไปสังสรรค์ดึกหรือเปล่า แก้วเดียวนะ
ครับครับ จะรีบกลับ
แน่นอน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัฏจักรความกลัวค่ะ เจ้าโบกลัวคน คนกลัวเมีย ส่วนเมียกลัวแมลงสาบ ชาโค ช่วยแม่ด้วยลูก ปีเตอร์บิน และเนื่องด้วยเจ้าเหมียวไม่กลัวแมลงสาบนี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้ใจแม่ไปเต็มๆ ทำให้ฉันกลายเป็นลูกสาวหัวเน่า แม่คะ ช่วยสนใจหนูเหมือนที่สนใจแมวนั่นหน่อยไม่ได้หรือไง ฟ้า ถ้าหิวก็ต้มมาม่าไปเลย ชาโคเนี่ยทำอาหารแบบคนได้ซะที่ไหน แม่ถึงต้องคอยดูแล นี่ไง เห็นไหมล่ะคะ อีกหน่อยคงทำพินัยกรรมเซ็นยกบ้านให้แมวแน่ๆ
เอาน่าเพื่อน มันก็แค่แมวน่ะ จะสู้แกที่เป็นลูกสาวได้ยังไง
หูย แกไม่รู้อะไร ไว้ไปคุยต่อที่โรงเรียนแล้วกัน แม่ฉันอะอะไรอะไรก็แมว
โหย หน้าบูดมาเชียวฟ้า ไม่น้อยน่ะ ทุกปัญหามีทางแก้ ยกเว้นทาสแมว
ก็แน่สิ แล้วแม่ฉันนะโดนเจ้าแมวตัวนั้นตกเข้าเต็มๆ เดี๋ยวเดี๋ยวปลามังฟิตมันยังอยู่ แล้วเธอกินได้ยังไงอ่ะกินลมงั้นเหรอ
นั่นดิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน กินโต๊ะ กินเก้าอี้ละมั้ง
เพื่อนฉันจะมีวันไหนที่ปกติไหมเนี่ย ชาโคทูลหัวของแม่ วันนี้ก็มาเล่นที่นี่อีกแล้วนะแม่เตรียมแมวเลียเอาไว้ให้ เฮ้ยดูสภาพแม่เราสิเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยจุดที่นั่งอิจฉาแมว ไม่ได้การแล้วฟ้าเราต้องทวงคืนบัลลังก์ของเรา แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยจังขอพักก่อนตอนเช้าเข้าแถวจนโดนแดดจะเป็นต้นตะบองเพชรอยู่แล้ว บ้านตัวเองก็มีชาโคไม่ต้องมาเล่นที่บ้านฉันเข้าใจไหม แน่ยังจะมาเถียงอีกเจ้าแมวดื้อเอ้ย น่ะนี่อย่ามาจ้องฉันแล้วก็ขู่ฟ่อฟ่อแบบนั้นนะฉันไม่ชอบ ไม่ได้ค่ะถึงไปคนละทางคุณก็ต้องแวะซื้อจะปล่อยให้ชาโคของฉันอดได้ยังไง
คุณเจ้าตัวเนี้ยไม่ใช่แมวจร เจ้าของเขาก็ให้กินนี่นา
ไม่รู้ล่ะค่ะแวะซื้อมาให้ฉันด้วย ไม่ไหวแล้วเจ้าแมวเทวดาเอ้ยสงสัยต้องใช้วิธีใส่ร้ายแบบในเกมยันเดเระ แม่ต้องได้เห็นท่าแท้ของเจ้าแมวตัวนี้รับรองแม่เทแน่ๆ เก่งมากชาโค รู้ว่าแม่กลัวแมลงสาบก็จับแมลงสาบให้ สาบานได้ไหมว่านั่นคือแมวน่ะฝนฟ้าก็จะตกแล้วยังไม่กลับบ้านตัวเองอีก อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอชาโคจ้าของโปรดลูกมาแล้ว เอาล่ะทูลหัว ฝนตกแล้วกลับไปก็จะเปียกนะคืนนี้ค้างกับแม่ก่อน ดูแม่สิคะพ่อสองมาตรฐานคำพูดอ่อนหวานแบบนั้นน่ะไม่เคยเกิดกับหนู
ปล่อยเขาเถอะลูกฟ้า คิดซะว่ายังดีกว่าเสียงบ่นนะ
ตามมาทำไมชาโคหน่อยคิดจะมาแย่งตำแหน่งลูกบ้านนี้ยังไม่พอยังตามมาป่วนในห้องน้ำอีก ได้เลยมาวัดกันดูสิถ้าแกทำฉันเจ็บยังไงแม่ก็ต้องเลือกฉัน นี่แน่แกไม่ชอบแน่เกาพุงซะเลย อ้าวนี่เอะอะอะไรกัน แม่คะเจ้าชาโคน่ะมันข่วนหนูค่ะดูสิแม่ต้องจัดการ โถชาโคตกใจไหมจ๊ะลูกเขาทำอะไรลูกหรือเปล่า แม่คะหนูตั้งหากที่เป็นดูสิเนี่ยแผล แมวก็เป็นแบบนี้แหละกระเป๋ายาอยู่ในห้องจัดการตัวเองนะฟ้า
<laughs> ฟ้า มานี่มากับพ่อไม่เป็นไรนะ
เคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะคะบางครั้งภรรยาน้อยก็เข้ามาในรูปแบบของแมวฉันซึ้งคำนี้แล้วล่ะ ตอนแรกเนี่ยใจเสียเลยนึกว่าจะพากคลิปนี้ไม่ได้นะคะเนื่องจากสายไมค์มีปัญหายังดีที่เก็บเส้นเก่าเอาไว้ ดังนั้นส่งกำลังใจกันหน่อยค่ะถ้าชอบก็กดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะส่วน FC ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนมากเลยบ๊ายบาย
หาไม่เจอทางกลับ อย่าคิดหนีหนีไปเข้าใจไหมฉันจะตามมา